อีปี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 แน่ไอสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี
สวัสดีค่ะ
ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่ไอจ้ามาซอยปีแน่ ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่ไอสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่ไอจ้ามาซอยปีแน่ ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่ไอสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่ไอจ้ามาซอยปีแน่
ปี มาซอย
ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่ไอสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่ไอจ้ามาซอยปีแน่ ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่ไอสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี ปูนี่อีปีอีปีอี
โอ้ยม่วนกับพี่น้อง
เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่ไอจ้ามาซอยปีแน่ ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่ไอสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่ไอจ้ามาซอยปีแน่
วู้ โอ้ โอเค ขออนุญาตสวัสดีค่ะ โอ้ยมวนค่ะกับพี่น้องสวัสดีค่ะวันนี้เจอกับพี่ยายาอีกแล้วนะคะโอ้ยปูหนิงพี่ปีหนักมาก วันนี้นะคะ พี่ยาย่านะคะส่งตรงสิ่งดีๆจากอังกฤษถึงทุกคนทั่วโลกค่ะวันนี้ก็มาแบ่งปันความสุขนะคะใครไม่ได้ปูดูปูหนีไปปีก็ไปย้อนดูนะคะโอ้ยม่วนอยู่คนเดียวค่ะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตนั่งก่อนเด้อค่ะ โอ้ยสดมาก ขออนุญาตไหน้ำค่ะพี่น้องนักมวยยังไหน้ำด้วยนักเต้นก็ต้องไหน้ำ มวนมวนค่ะพี่น้องโอ้ยมวนอยู่ผู้เดียว วันนี้นะคะเป็นวันหยุด แต่พี่ยาย่าไม่ยอมหยุดให้ความรู้ค่ะวันนี้ก็มาให้ความสุขความสนุกสนาน โอ้ยขำตัวเองค่ะพี่น้องบ่เคยเห็ดแท้ๆกับเห็ดค่ะ บ่เคยเห็ดกับเห็ดเด้อค่ะพี่น้องถ้าเราอยากมีความสุขเราต้องมาให้ความสุขก่อนค่ะวันนี้นะคะ พี่ยาย่าก็มาแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะส่งตรงจากอังกฤษถึงทุกคนทั่วโลกค่ะวันนี้ฝนตกนะคะแต่ก็เท่ากับฝนฟ้าอวยพรเราค่ะทุกคนค่ะแข่งเรือแข่งได้แต่แข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้ไม่จริงค่ะทุกคนค่ะไม่จริงไม่จริงค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าวาสนาเราสามารถสร้างได้เอง วาสนาเราสามารถทำได้เองอนาคตของเราเรากำหนดเองไม่มีใครมาสร้างไม่มีใครมากำหนดให้เราค่ะทุกคนค่ะ นะคะ แจ็คหม่าจากคนที่จนก็ยังสามารถมารวยได้ ครูสิตานะคะจากคนติดลบ ยี่สิบบาทติดหนี้สิบล้านก็ยังมารวยมารอดได้ด้วยกฎแรงดึงดูด ครูสิตาก็รวยได้เท่าทุกวันนี้นะคะเพราะว่าครูสิตาหรือแจ็คหม่าหรืออีกหลายๆคนคนระดับโลกนะคะเขาลุกขึ้นมาสร้างวาสนาด้วยเขาเองค่ะด้วยตัวเองเขาไม่รอค่ะเขาลุกขึ้นมาสร้างเองนะคะถ้าคนที่รอวาสนาหรือโทษโน่นโทษนี่โทษนั่นคุณไม่สามารถที่จะรวยได้เพราะว่าคุณรอวาสนาอย่างเดียวแล้วคุณก็โทษว่าอู้ยเกิดมาพ่อแม่จนเกิดมาวาสนาไม่ดีคือคุณโทษทุกสิ่งทุกอย่างแต่คุณไม่ยอมลุกขึ้นมาสร้างวาสนาด้วยตัวเองอันนั้นนะคะคุณก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ค่ะทุกคนค่ะวาสนาสามารถสร้างได้เองไม่ต้องรอให้ดินฟ้าอากาศหรือทุกสิ่งทุกอย่างมาประเคนให้เราเราสามารถสร้างเองได้ขอให้น้ำอีกก้อนกับพี่น้องเต้นปูหนีบอีปีหนักมาก นะคะ คำว่าวาสนามันเกิดจากการที่เราลุกขึ้นมาทำกำหนดโชคชะตาของเราเอง วาสนาเราเองนะคะเราต้องลุกขึ้นมาเป็นฮีโร่ให้กับตัวเราเอง นะคะถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาทำลุกขึ้นมาสร้างนะคะเราไม่สามารถที่จะมีวาสนาดีจากเหมือนคนอื่นได้ ถ้าเรานะคะ เราเบิกบานนะคะลุกขึ้นมาเบิกบานทำงานที่เรารักลุกขึ้นมาเบิกบานนะคะทำสิ่งที่เรารักนะคะเราสามารถที่จะรวยได้นะคะเราต้องเริ่มจากการที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะทุกคนค่ะ นะพี่ยาย่าไม่เคยเต้นพี่ยาย่าก็ยังออกมาเต้นเต้นแล้วมันก็รู้สึกว่าสนุกสนานแล้วมันก็สามารถก้าวผ่านความกลัวได้นะคะถ้าใครที่กำลังกลัวอะไรอยู่คุณต้องลุกขึ้นมาทำเลยแล้วความกลัวมันก็จะหายไปมันไม่มีอยู่จริงค่ะทุกคนค่ะเราต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเราเอง ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเราเองเราอยู่ที่คอมฟอร์ทโซนเราก็รู้สึกสบายดีแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากมันดีแล้วไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะคือถ้าเราทำลักษณะนั้นเหมือนกับว่าเรา เป็นคนที่เห็นแก่ตัวเพราะว่าเรานะคะมีความสุข แค่ตัวเราเองเราไม่ยอมแบ่งปันความสุขให้กับคนอื่น นะคะถ้าเรานะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วครอบครัวของเราดีขึ้นมีความสุขขึ้นและคนรอบข้างมีความสุขขึ้น เราควรที่จะทุ่มเทค่ะทุกคนค่ะ อันดับแรกเราต้องทุ่มเทให้กับตัวเราเองและครอบครัวของเรา นะคะเมื่อไหร่ที่เรามีความสุขเหลือเฟือเราก็แบ่งปันให้กับคนอื่น เรานะคะอย่าเห็นแก่ตัว เราต้องลุกขึ้นมาสร้างวาสนาให้กับตัวเราเองถ้าพ่อแม่ของเรายังนอนหลับ ไม่สบาย ยังกินอยู่ไม่สุขสบายนะคะเราต้องเข้าใจลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเองครูบอกว่าถ้าเราเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกเราได้ เราควบคุมอนาคตของเรา ถ้าเราคิดดีทำดี เราก็ควบคุมอนาคตของเรานะคะ อยู่ที่แค่เราควบคุมสติเราอารมณ์ความรู้สึกเราแค่นั้นเองถ้าเราอารมณ์ไม่ดีเราก็เปลี่ยนแปลงตัวเองให้อารมณ์ดีขึ้นนะคะเราบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นคนดีนะแต่เรายังหงุดหงิดลูกหงุดหงิดผัวหงุดหงิดคนอื่นอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่อารมณ์ดีค่ะทุกคนค่ะเราจะรู้ตัวเราเองว่าตอนเนี้ยเราอารมณ์แบบไหนอยู่ <laughs> ตอนนี้พี่ยาย่าตื่นเต้นเพราะพี่ยาย่าเต้น <laughs> เต้นปูหนีบอิปิ เออนะตื่นเต้นตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นรู้สึกมีความสุขเพราะว่าเราได้ออกกำลังกายอ่ะ พอเราเต้นนะคะมันก็จะหลั่งสารเอนโดรฟินออกมาให้ตัวเรามีความสุขให้เราตื่นเต้นขึ้นเห็นไหมคะถ้าเราเศร้าเหงาอยู่เราก็สามารถที่จะลุกขึ้นมาเต้น เต้นแล้วก็ทำในสิ่งที่เราอ่ะไม่เคยทำเราจะรู้สึกตื่นเต้นและรู้สึกมีความสุขมากขึ้นนะคะมันสวัสดีค่ะพ่อปัญญาสวัสดีค่ะนะคะแค่เราออกมาเบิกบานเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะคะแค่เราออกมาเบิกบานเปลี่ยนแปลงตัวเองมันก็ทำให้ตัวเราอะรู้สึกตื่นเต้นมีความสุขแล้วและเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้แบ่งปันความสุขให้กับคนอื่นแถมเรายังได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆเรื่องราวดีๆนะคะข้อคิดดีๆให้กับคนอื่นได้ด้วยนะคะพี่ยาย่าก็เลยไม่นะคะไม่เบื่อที่จะออกมาทุกวันนะชอบแล้วก็สนุกวันไหนที่ไม่ได้ออกมาเนี่ยเหมือนกับว่าเราขาดอะไรไปเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบออกมาแบ่งปันนะคะนั่นคือความรู้สึกเราแต่ถ้าสมมุติว่าเราออกมา ออกมาไลฟ์วันนี้นะคะเราออกไม่ออกมาเลย สาม สี่ ห้า วันหรือเป็นเดือนเราจะรู้สึก เราจะรู้สึกอายเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันมันเป็นยังไงก็ไม่รู้พี่ยาย่าไม่ได้ออกมาวันหนึ่งเนี้ยพอพี่ยาย่าติดธุระพี่ยาย่าก็รู้สึกอายรู้สึกเขินนิดนึงอย่างเงี้ยแต่พอเราออกมาทุกวันทุกวันเราก็กล้าขึ้นกล้าขึ้นความกลัวมันก็หายไปเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครที่กำลังกลัวอยู่คุณลุกขึ้นมานะคะลุกขึ้นมาเบิกบานเหมือนกับที่ครูสิตาบอกถ้าใครกลัวอะไรอยู่ลุกขึ้นมาแล้วก็ทำเลยแล้วมันก็จะหายไป ความกลัวมันไม่มีอยู่จริง เราสร้างกำแพง ขึ้นมาค่ะเราสร้างกำแพงขึ้นมากั้นตัวเองนะคะถ้าเรานะคะ สร้างกำแพงมาเราก็สามารถที่จะ
Echo, answer.
เราก็สามารถที่จะนะคะ เปลี่ยนแปลงได้ เราสามารถที่จะ ทำให้มัน
How you, how you doing?
หายไปได้ความกลัวด้วยการที่เรากล้าออกมาบ้าง <laughs> ดูพี่ยาย่าไม่เคยทำพี่ยาย่าก็ออกมาทำเพื่อให้ทุกคนสนุกสนานร่าเริงทุกคนมีความสุขนะคะอาจจะมี
What are you doing?
สาระอาจจะ บางครั้งอาจจะไม่เยอะบางครั้งอาจจะเยอะก็แล้วแต่วันไหนเรามีความสุขอยากแบ่งปันเออเราก็ออกมานะคะเราได้ทำแค่นี้เราก็มีความสุขนะคะ
Okay. How are you feeling, Shell?
ถ้าเรามีความสุขเราก็รู้สึกเหลือเฟือความสุขของเรามันก็แบ่งปันให้กับคนอื่นได้นะคะการที่เราอยากมีความสุขต่อเนื่องเราต้องฝึกฝนค่ะทุกคนค่ะเหมือนกับที่เราฝึกฝนนั่งสมาธิจับสติของเราเหมือนกันค่ะเราฝึกฝนสร้างความสุขของเราให้สนุกสนานได้ค่ะทุกคนค่ะนะคะเราสามารถสร้างวาสนาดีได้แน่นอนค่ะเราไม่จำเป็นต้อง
Yeah.
ไปแข่งกับคนอื่นแต่เราสร้างวาสนาดีแข่งกับตัวเราเองวันนี้ฉันไลฟ์เป็นแบบนี้พรุ่งนี้เอ้ยมันต้องดีกว่าวันนี้วันนี้เราขายได้เท่านี้พรุ่งนี้มันต้องขายได้มากกว่านี้คือเราแข่งกับตัวเองอะเราไม่เอาเวลาของเราไปวุ่นวายอยู่กับลูกคนอื่นเราก็จะมีความสุขนะคะเราก็จะได้พัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันเมื่อไหร่ที่เราอยู่ลูกของเราเองเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันน่ะสามารถทำแบบนี้ได้อีกนะฉันสามารถทำแบบนั้นได้อีกนะเราก็จะเพิ่มเลเวลความกล้าเลเวลความสนุกเลเวลความสุขนะคะในการที่เราจะทำในสิ่งที่เราปรารถนาเพื่อให้มันไปถึงเป้าหมายได้นะคะเพราะฉะนั้นวาสนาไม่จำเป็นต้องรอค่ะเราสร้างเองได้นะคะเราเป็นคนกำชะตาอนาคตของตัวเราเองเราไม่จำเป็นต้องไปดูหมอดูให้
Yeah. Hey you.
เขาบอกเราทำโน่นทำนี่
Hey you. You be careful who you call.
เราไม่ จำเป็น ต้องไปนอนโรงเรา ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนชื่ออ่ะหลายครั้งพี่ยาย่าก็เปลี่ยนชื่อนะ
I'll be watching you.
เปลี่ยนชื่อนะคะแต่ก่อนไม่ได้ชื่อแต่ก่อนไม่ได้ชื่อชยานันท์นะคะแต่ก่อนชื่อปริยาค่ะเออนั่นแหละก็ยังเปลี่ยนมันก็ยังเหมือนเดิมแต่ก่อนนะ
Michelle,
แต่ตอนนี้พอเรามา
I'll call you back in a minute. Pop's gone live on Facebook.
เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกทำตามเรียนมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันกับครูสิตาชีวิต เราก็เปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นมีความสุขขึ้นนะคะเราก็สามารถสร้างวาสนาของเราได้เองทุกวันนี้เรามีกินมีใช้นะคะมีความสุขมากขึ้นเพราะเราเรียนจากครูสิตาแล้วเราก็เอามาลงมือทำจริงถ้าเรานะคะเรียนแล้วเราไม่ทำมันก็มีค่าเท่ากับศูนย์เรียนแล้วครูบอกแล้วแล้วเราเอามาลงมือทำเราก็ได้วันนี้พี่ยาย่ายังสามารถกล้า
I'll call you back in a minute, all right? Isaac, Isaac, I'll call you back in a minute. Okay.
<laughs> สนุกสนานมีความสุขกับตัวเองได้นะคะแค่เราลงมือทำเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนวาสนาของเราได้แล้วค่ะทุกคนค่ะลองดูนะคะกลัวอะไรอยู่ทำสิ่งนั้นบ่อยๆแล้วเราจะหายกลัวอย่างเรากลัวการไลฟ์สดอย่างเงี้ยเราก็ออกมาเลยออกมาทำนู่นทำนี่ไลฟ์สดแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็แค่นั้นเองไม่เห็นจะกลัวตรงไหนเลยเห็นไหมคะว่าเราสามารถสร้างทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวของเราเองถ้าเรานะคะก้าวผ่านมันได้นะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้พี่ยาย่าก็มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆความสนุกสนานเบิกบานให้กับทุกคนวันนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนกับพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้วค่ะบาย ไปแล้วไปแล้วปูหนีบอิปิไปแล้ว
You done?